สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผม เป็น อี พี พิเศษนะครับผมสำหรับ ร้องไปขับไป พอดีนะ Facebook เขาชอบบอกว่าให้ทำคลิปที่เป็นกระแสอยู่นะ ตอนนี้มันมีข่าวว่า คือพี่เวสป้านะครับผมหรืออ่าเวสป้าอาสยาม หรือวงสเตอร์เนี่ย ถูกฟ้องนะครับผมถูก อาร์ เอส ฟ้องนะ สิบสอง ล้านนะครับผมเนื่องจากร้องเพลงตัวเองเนี่ยผมเพลงตัวเองแต่งเองด้วยนะ โดนฟ้องลิขสิทธิ์ก็เลยอยากมาเป็นกำลังใจก็คือพี่เสกก็เคยบอกนะบ้าหรือเปล่าเพลงตัวเองร้องเองจะไม่ให้เราร้องเออมันก็ ลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีเงื่อนไขอะไรที่มันที่เราไม่รู้นะก็เป็นเรื่องของธุรกิจเขานะ ก็ว่ากันไปแต่ว่ามาเป็นกำลังใจให้พี่สเตอร์แล้วก็ตอนเนี้ยเออพี่เวสป้านั่นแหละกำลังดังมากแล้วก็แกก็ออกมาร้องไห้เลยนะดีกว่ายอมตายเลยดีกว่า ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวลองฟังดูเพลงแจ้งเกิดแกเลยนะแล้วผมก็ชอบมากฝังหัวเลยนะเพลงเนี้ย music โคตรซึ้ง และ คือพระเอกมันตายว่าผมไม่แน่ใจนะผมนี่น้ำตาซึมเลยนะตอนนั้นคือโคตรซึ้งแล้วก็จำฝังหัวแล้วมันเพราะมากๆซึ้งจริงๆลองฟังดูครับผมร้อยเหตุผล <coughs> เธออาจมีร้อยเหตุผล ที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่ ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือ รักเธอ ประมาณนี้ในท่อนฮุกมันถ้าจะเอาเริ่มต้นก็เดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวจะดูกันไม่จบเดี๋ยวจะเบื่อ ก็จำกันได้หรือเปล่าครับผมร้อยเหตุผลว่าซึ้งจริงเป็นกำลังใจให้พี่เวสป้านะครับผมเวสป้าอาสยามเอ่อเวสป้าวงสเตอร์นั่นแหละเพลงนี้มันมาเริ่มต้นจากวงสเตอร์นะ ก็โอเคครับผมสู้ๆนะขอให้ จบด้วยดีครับผม